โอ้โห มาเจอเมนูสุดแปลกของบางอีกแล้วนะฮะ หั่นกล้วยดิบเข้าไปนะครับ กล้วยดิบ หั่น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  เมนูอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ <laughs> ใส่อะไรเข้าไปอีกครับ กล้วยดิบ โอเค มีพุทราด้วยครับ ใส่เข้าไป ใส่อะไรอีกอะ มีผักชีลาวด้วยนะครับผม ใส่จวดๆ มีพริกขี้หนู มะขามด้วยครับ มะขามด้วย <laughs> เมนูอะไรครับบัง ทำอะไรอ่ะ โอเค มีผงนัวครับผม อันนี้น่าจะรสดีนะครับ มีรสดี มีน้ำตาล ใส่น้ำตาลเข้าไป อะไรอีกอ่ะ โอ้โห เพิ่ม มะขามเพิ่มไปอีกนะครับผม คิดตุงคิดแตกกันแน่นอนนะครับวันนี้ <laughs> อะไรอ่ะ เพิ่มอะไรไปอีก อ๋อ มีมะกอก อันนี้คือตำรวมมิตรของแท้นะครับผม จั๊วะจั๊วะจวดจวด ตำเข้าไปครับ ตำเข้าไป ตำให้มันละเอียดหรือเปล่านะ โอเค จวดจวดจวดครับ สั่งได้นะครับผม สั่งจองได้นะครับ ให้ Delivery ไปส่ง <laughs> ถึงที่นะครับผม จวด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 บัง หน้าตาร้านก็ดีอยู่นะ โอ้โห มีฝรั่ง มีพุทรานะครับ ขายเต็มไปหมดเลย แต่สงสัยว่าน้ำอะไรนะเหลืองเหลือง <laughs> น้ำขมิ้นหรือว่าอะไรครับ ไม่ทราบครับบัง อุ้ย ใส่น้ำอะไรเข้าไปบัง ทำไมมันเหลืองเหลือง ทำไมมันเหมือนขนาดนั้น น้ำขมิ้นหรือว่าอะไรครับบัง ควรเข้าไปนะครับ ให้มันเข้ากันให้ดีนะครับผม ต่อแถวรอสั่งกันได้นะครับ นี่เพิ่มน้ำตาลเข้าไปนะครับ แล้วก็น้ำขมิ้นนะครับ เพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับผม เพื่อความนัวนะครับ <laughs> แต่นัวไม่นัวไม่ทราบนะครับผม ห้องน้ำน่าจะจองคนเดียวละมั้ง คืนนี้กู โอเคครับ
All mix সব।
บัง ไม่เป็นไรแน่ใช่ไหมบัง <laughs> เฮ้ย เพิ่มอะไรอะรสดีเพิ่มไปอีกครับ นี่ให้ช้อนไป2ใบนะครับ เพื่อกินกับแฟนนะครับผม คืนนี้ไม่ต้องทำอะไรกันนะครับ <laughs> ไม่ได้ดู Netflix แล้วครับผม จองห้องน้ำกันอยู่อย่างเดียวนะครับ